Thaipbs ร่วมกับ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสนอ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
มาผจญภัยสุดสนุกในโลกวิทยาศาสตร์กับพวกเรา แก่น แก้ว เจ้าเหมียว คุณมังกร และคุณบ้าน
ออกไปโรยที่หนองน้ำด่วนเลย ช่วยเหมียวด้วย
ถ้าใครเทน้ำออกจากขวดหมดก่อนก็จะเป็นคนชนะ
เป็นอย่างนี้ไปได้ไง
อย่ามาซ่ากับข้า <laughs> ช่วยด้วยโคลนติดปีก
และน้องๆนักวิทยาศาสตร์น้อย มาทึ่งกับความช่างสงสัย ช่างสังเกต และความช่างคิดของน้องๆอนุบาล
กินเหมือนกับปากฝรั่งเลยอ่ะ
อ๋อ
และมาไขความลับของธรรมชาติรอบตัวด้วยการทดลองแสนสนุก
พวกเราอยากรู้เราต้อง ไปลองทำดูเลยครับ วิทยาศาสตร์น้อย เย้
พบกันให้ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีในขบวนการฟันน้ำนม และทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีเริ่มกรกฎาคมนี้ทาง Thaipbs Thaipbs ร่วมกับ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสนอ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ตอนท้าสู้อัศวินเพี้ยน
บ้านนี้มีเราสองคนเจะเหมียวแสนซนเจะมังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆ เรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู
เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ เราได้ยินมาว่าพวกเจ้ามีมังกรอยู่ในบ้าน เราจะช่วยพวกชาวบ้านกำจัดมังกรตัวนี้ซะ
เสียงโครมครามอะไรกันแต่เช้าละนี่
ดูเหมือนมีคนอยากท้าสู้กับคุณมังกรน่ะ
ไม่เอา มังกรรักสงบ ไม่อยากจะสู้รบกับใคร
เจ้ามังกรขี้ขลาดชิ
โอ้ยไม่รู้ละมังกรขอหลบก่อน
ทำไงดีล่ะทีนี้
เอางี้ เดี๋ยวแก่นจัดการเอง คุณเป็นใครอ่ะ มารบกวนเราทำไมหรอ
<laughs> ข้าคืออัศวินผู้กล้าหาญ ข้ามาท้าสู้กับมังกรของพวกเจ้า
แต่คุณมังกรของพวกเราเป็นมังกรใจดีนะ ไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดร้อน ถ้าคุณจะท้าสู้กับคุณมังกร คุณต้องเอาชนะพวกเราให้ได้ก่อน
<laughs> เด็กอย่างเจ้าจะท้าแข่งกับข้าหรือ ได้เลย จะแข่งกันยังไงก็ว่ามาได้เลย
เอาล่ะ วิธีแข่งขันง่ายมาก ถ้าใครเทน้ำออกจากขวดหมดก่อน ก็จะเป็นคนชนะ ถ้าคุณอัศวินชนะ เราก็จะให้คุณมังกรออกมาสู้ด้วย แต่ถ้าคุณอัศวินแพ้ ก็ต้องทำข้าวเย็นให้เราทานกันหมดทุกคนเลย
เรื่องหมูหมู
เหมียวเหมียวเร็วๆสิแกน เดี๋ยวแพ้นะ จะไหวไหมล่ะนี่ เอ๊ะ แก่นใส่หลอดเข้าไปทำไมนะ
สบายมาก เอ้า น้ำในขวดของแก่นหมดแล้วนะ ของคุณอัศวินหมดหรือยังล่ะ
เป็นอย่างนี้ไปได้ไง ทำไมน้ำในขวดของฉันถึงได้ไหลช้ากว่า
ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองทำดู
เออ เออ ฮ่าฮ่าฮ่าเออ เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามีน้องๆจากโรงเรียน
อนุบาลสามเสน
วันนี้น้องๆจะมาร่วมสนุกกับพวกเราในรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเย้ จากในการ์ตูนเนี่ยน้องๆคิดว่าทำไมคุณอัศวินถึงเทน้ำช้ากว่าพี่แก่นนะครับ
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่หลอดเข้าไปอะค่ะ เพราะว่าใส่หลอดเข้าไปมันจะมีหลายรู
แล้วน้องๆอยากรู้ไหมล่ะครับว่าทำไมน้ำของพี่แก่นเนี่ยถึงได้ไหลเร็วกว่าน้ำของพี่อัศวินครับ อยากรู้ไหมครับ
ครับ
ถ้าน้องๆอยากรู้เราต้อง
ลองทำ
ดู และตอนนี้พี่บอลก็มีนี่เลยครับขวดน้ำมาให้น้องๆคนละหนึ่งขวดนะครับอ่าน้องๆลองดูสิครับว่าในขวดน้ำที่พี่บอลถืออยู่เนี่ยมีอะไรอยู่ในขวดบ้างครับไหนลองตอบแล้วนอกจากน้ำมันมีอะไรอีกอะ แอ ขออาสาสมัครหนึ่งคนเป็นพี่อัศวินให้พี่บอลหน่อยดีกว่านะครับไหนใครอยากเป็นพี่อัศวินบ้างยกมือขึ้นแออัศวินไบรท์ตบมือเพื่อนหน่อย ลองทำท่าอัศวินให้เพื่อนๆดูหน่อยครับหนึ่งสองสามอัศวิน เย้ เดี๋ยวเรามาสังเกตพร้อมกันนะครับว่าเวลาที่ อัศวินไบรท์ของเรานะครับได้เทน้ำลงไปในถังแล้วเนี่ย เห็นอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับอ่าลองดูครับเท ลองดูสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้ำมันไหลช้า เห็นว่ามันมีรูเดียวแล้วมันก็ไหลช้า เห็นขวดมันกระจุกน้ำมันก็ไหลครึ่ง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 ทีละครึ่งทีละครึ่ง
แล้วพอเราเทน้ำออกไปหมดแล้วเนี่ยไหนน้องๆลองดูสิครับว่าในขวดเนี้ยมีอะไรอยู่
มีแค่อากาศอยู่
มีลมมีอะไรครับน้องขนุน
อากาศ
มีอากาศแล้วเมื่อสักครู่นี้พี่อัศวินกับพี่แก่นเนี่ยเขาแข่งกันใครชนะครับ
แก่น
พี่แก่นใช้อะไรเอ่ย
หลอด
ใช้หลอดเพราะฉะนั้นพี่บอลก็มีหลอดมาให้ลองทำดูกันด้วยไหนใครจะเป็นตัวแทนของพี่แก่นบ้างอ่า มาเลยเราจะต้องใส่หลอดเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็หักหลอดลง นะครับน้องทุกคนสังเกตดูนะครับว่าจะไหลง่ายกว่าพี่อัศวินจริงๆหรือเปล่าอ่าเทน้ำไป
เร็ว
เป็นยังไงครับ
มันเร็วมีหลายรูน้ำแล้วมันก็จะ พรวดออกไป
เห็นเพื่อนๆได้ลองแล้ว ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองทำดูด้วยตัวเองเลยค่ะน้องๆ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเดี๋ยวพี่บอลจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาจำลองเหตุการณ์ในการแข่งขันระหว่างพี่แก่นกับพี่อัศวินกันบ้างครับไหนใครอยากเป็นพี่อัศวินบ้างยกมือขึ้นแน่น้องขนุนเนี่ยทำท่าอัศวินหน่อยสิครับ หนึ่งสองสามโอ้ยอัศวิน <laughs> ไหนใครอยากเป็นพี่แก่นครับยกมือขึ้นนานเอาคนเดียวก่อนเป่ายิงฉุบหนึ่งสองสามจุบอ่าน้องแบมได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวน้องแบมเป็นพี่แก่นนะครับพี่แก่นจะต้องมีขวดน้ำแล้วก็อะไรอีกครับ หลอดนะครับอ่าถือไว้อ่ะพี่อัศวินของเราฮึบเน่มาเลยเราจะทำการแข่งขันระหว่างพี่อัศวินกับพี่แก่นนะครับ จับเอาไว้แน่นๆนะครับลองสังเกตนะครับระหว่างสองขวดนี้ว่าในขวดเกิดอะไรขึ้นบ้างมีลักษณะยังไงบ้างนะครับแล้วก็ขวดไหนที่ไหลเร็วกว่ากันนี่พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับงั้นลุยหนึ่งสองสามลุยไป โอ้โห อ่า ไหนลองบอกพี่บอลสิครับว่า ของใครไหลเร็วกว่ากันระหว่าง พี่แก่นกับพี่อัศวินครับ
แก่นแก่น
พี่แก่นครับแล้วเราเห็นอะไรบ้างในขวดของพี่แก่นครับ
ลม
ลมมีอะไรไหมครับอากาศแต่พี่บอลน่ะว่ามันจะต้องมีวิธีอะไรที่ทำให้น้ำไหลเร็วกว่านั้นอีกให้งานทุกคนลองดูเทคนิคของพี่บอลนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างว่าน้ำจะไหลเร็วหรือเปล่าพี่บอลจะเป่าโดยจันใช้วิธีนี้ครับเหมือนกับพี่แก่นเหมือนกันแล้ว